นี่พอทาขมิ้นเสร็จตากแห้งนะคะ ห้าถึงเจ็ดวันนะคะ พอวันที่สามก็เริ่มทา พอขมิ้นเริ่มเปียกๆก็นำแผ่นทองนะคะ นำแผ่นทองมาแปะ แผ่นทองมาแปะนะคะ แปะทั้งสองด้านนะคะ แผ่นทองคำเปลวมาแปะ แปะเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ แต่ตากไว้อีกสักสี่ห้าวันหรือเจ็ดวันได้ยิ่งดีนะคะ ให้แห้งนะคะ กลิ่นเขาจะไม่มีกลิ่นคาว จะไม่มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ อันนี้นะคะ พอตากเสร็จแล้วจุดธูปหนึ่งดอกนะคะ เพื่ออัญเชิญลูกแมว ลูกแมวมาอยู่กับยายนะ ช่วยยายขายของเฮงเฮงไม่แน่นะ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ งวดนี้